เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยหลายๆคนถามมาเยอะนะครับว่าพี่ถ้าไม่เอาโกเคซึเนี่ยมันมีตัวอะไรแทนได้บ้างนะครับและระหว่างโกเคซึเนี่ยกับด้วงอะ อะไรมันโหดกว่ากันมันสามารถแทนกันได้หรือเปล่าวันนี้เนี่ยผมจะมาไขข้อข้องใจนะครับแล้วมาวิเคราะห์เปรียบเทียบให้แบบจะๆเห็นๆเลยนะเพราะว่ามันอยู่ในสายเดียวกันนะครับก็เลยจะเอามาทำการเปรียบเทียบกันได้อยู่นะครับว่าจุดเด่นจุดด้อยแต่ละตัวเนี่ยดียังไงข้อเสียมีอะไรบ้างและแต่ละตัวเนี่ยเหมาะกับทีมแบบไหนนะฮะขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมหนึ่ง subscribe หนึ่งกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยจุดเด่นจุดด้อยต่างกันยังไงมาดูที่ข้อมูลพื้นฐานทั้งคู่ก่อนเลยนะครับโกเคสึเนี่ยก็เป็นสายต่อสู้เหมือนกันนะครับปีศาจนะครับด้วงเนี่ยก็เหมือนกันเลยสายต่อสู้ครับปีศาจนะครับทั้งสองเนี่ยคือแท้งทั้งคู่นะครับและสามารถเป็นแท้งนะครับที่มี damage รุนแรงเนี่ยได้ทั้งคู่เลยมาแต่เดี๋ยวมาดูนะครับว่าโกเคสึเนี่ยมันจะเด่นอะไรบ้างนะครับโกเคสึเนี่ยจะเด่นในด้านของ skill นะครับ ulti นะที่สามารถโจมตีได้ทั้งทีมนะครับเป้าหมายทั้งหมดนะและก็ยังสามารถฟื้นฟู เอช พี ให้ตนเองอีกด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับ passive ของโกเคสึนะครับโกเคสึเนี่ยสามารถลด damage นะครับได้หมดทุกรูปแบบทุกประเภทนะครับยกเว้น damage คีอย่างเดียวนะที่กันไม่ได้แต่ว่าอันตรงนี้เนี่ยสามารถใส่ยัดของนะครับเพื่อช่วยป้องกัน damage คีได้เพิ่มอีกนะครับเท่ากับว่าเจ้าตัวโกเคสึเนี่ยคือแทบจะไม่มีที่ติเลยนะครับแม้แต่นิดเดียวนะครับ และแถมเมื่อตอนเปิดสนามรบนะครับเพิ่มอัตราการรักษาและเอฟเฟกต์ทนทานนะครับให้กับตัวเองและเพื่อนในทีมอีกด้วยนะครับถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับต่อเนื่องสองรอบนะครับส่วน skill ทั่วไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะเป็นการตีเดี่ยวนะครับที่เอาเท้าตวัดใส่หน้านะครับแล้วก็ติดกระดูกหักสีเหลืองแค่นั้นนะฮะ <laughs> อ่ะส่วนมาดูฝั่งของด้วงบ้างนะครับด้วงเนี่ย skill แรกก็เหมือนโกเคสึเลยครับไม่มีอะไรนะครับผมเป็น skill โจมตีทั่วไปนะครับแต่ว่า skill ulti ตรงนี้ครับการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับและฟื้นฟูค่า เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่า เอช พี สูงสุดของตนอีกด้วยนะครับและเมื่อโจมตีติด critical เนี่ยช่วงที่สองนะครับมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายหลักนะครับติดรับ damage สองรอบก็คือจะเป็นการเสริม damage โบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีนะครับเรียกได้ว่า skill นี้เนี่ยของอาชูราคาบูโตะนะครับ ตีเดี่ยวแรงและหนักมากๆนะครับโอ้โหถ้าปั้นดีๆนี่เทียบเท่ากับพวกหน้ากากหวานพวกโบลอสได้เลยนะฮะถึงจะไม่หนักขนาดนั้นแต่ว่าก็เกือบๆนะครับถ้ามีอาวุธใส่มีอะไรอัปเกรดนะครับ คือสุดๆดาวง่ายๆคือเราต้องแบ่งประเภทนะครับด้วงเนี่ยเป็นสายโจมตีเดี่ยวส่วนโกคิสึเนี่ยจะเป็นสายโจมตีหมู่นะครับประมาณนี้นะครับและส่วน passive ของด้วงนะครับก็จะเป็นการทำสะท้อน damage นะครับที่ได้รับ ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับฝั่งศัตรูทั้งทีมอีกด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตีเลยนะถ้าฝั่งตรงข้ามแบบบางๆนะแบบพวกกาโร่นะครับอะตอมิกโกลเด้นบอลอะไรอย่างนี้นะเมทัลไนนะโอ้โหโดนสะท้อนทีหนึ่งนี่ก็มีจุกมีเจ็บนะครับคิงอย่างนี้นะครับโอ้โหโดนกันแบบเผลอๆก็ตายอ่ะสี่ห้ารอบตายได้เลยอ่ะแทบแบบด้วงยังไม่ต้องใส่ skill อะไรเลยนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็มาช่วยลบล้างนะครับจุดด้อยนะครับของด้วงที่ด้วงเนี่ยไม่สามารถโจมตีหมู่ได้นะฮะอ่าแล้วดูค่า status พื้นฐานนะครับด้วงเนี่ยโจมตีพื้นฐานจะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบสอง เอช พี อยู่ที่สองตีเป็น สองพันสามร้อย แล้วกันแล้วก็ป้องกันที่เก้าสิบเจ็ดนะครับส่วน โกเคสึเนี่ยโจมตีพื้นฐานเนี่ยจะอยู่ที่สี่ร้อยห้านะครับป้องกันก็เยอะกว่านะครับ เอช พี เนี่ยก็เยอะกว่าด้วยนะครับความเร็วก็ยังเยอะกว่าด้วงอีกนะครับก็เรียกได้ว่า status พื้นฐานของโกเคสึเนี่ยดีกว่าด้วงเนี่ยทุกด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโจมตี เอช พี ป้องกันและความเร็วนะครับอ่ะส่วนมาดูจุดเด่นของโกเคสึนะครับจุดเด่นของโกเคสึเนี่ยคือการโจมตีที่รุนแรงมากๆนะครับโจมตีทีนึงเนี่ยไม่ใช่แบบพวกแท้งนะครับที่โจมตีทั่วไปแล้ว damage ขึ้นมาตอนน้อยนึงนะครับแต่ว่าโกเคสึเนี่ยเป็นตัว damage ที่ทั้งอึดและทนถึกมากๆนะครับเทียบเท่ากับด้วงเลยก็ว่าได้เผลอๆอึดกว่าด้วงอีกนะครับถ้าปั้นดีๆนะครับและแถมนะครับ ยังมี damage ที่รุนแรงเทียบเท่ากับพวกกาโร่หรืออะไรพวกนี้ได้เลยนะครับที่ damage หมู่หนักๆนะครับถ้าปั้นดีๆเหมือนกันนะครับถ้ามีของนะครับแต่ข้อเสียของโกเคสึเนี่ยมันก็คือมันไม่มีสะท้อนแบบด้วงนะครับโจมตีคือโดนโจมตีเลยนะครับไม่มีเปอร์เซ็นต์ได้สะท้อนกลับหรืออะไรนะครับแต่ก็มาทดแทนด้วยการที่เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับอัตราต้านทานและอัตราการรักษาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มี heal ให้ตัวเองด้วยอันนี้เนี่ยก็คือดีมากๆนะครับซัดทีนึงเนี่ยโอ้โหฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบจะสู้ไม่ได้นะครับต้องบอกเลยดีกว่าข้อเสียเนี่ยเอาเท่าที่ผมดูนะไม่มีนะครับนอกจากแค่ว่าหาตั๋วสุ่มยากนะครับเป็นตั๋วดำเติมหนักเติมเยอะนะครับแล้วก็หาอุปกรณ์มาอัปเกรดเนี่ยยากแค่นั้นเองข้อเสียของมันนะครับส่วนด้วงเนี่ยข้อดีของมันคือหาง่ายมากๆมีตั๋วสุ่มธรรมดาขั้นสูงก็สามารถสุ่มหาได้นะครับแล้วก็ของอุปกรณ์อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยค่อนข้างหาง่ายมากๆกับด้วงนะครับทำให้ด้วงเนี่ยปั้นได้ไกลกว่านะฮะส่วนข้อเสียก็คือด้วงเนี่ยไม่สามารถมี damage นะครับที่จะโจมตีได้รุนแรงทั้งทีมขนาดนั้นนะครับผมเรียกง่ายๆว่าถ้าตัวไหนโหดกว่านะในความคิดของผมนะอันนี้คือผมตัดสินใจเองและวิเคราะห์เองนะโกเคสึเนี่ยจะได้เปรียบกว่าเยอะมากๆนะเพราะว่าโกเคสึเนี่ยเอาง่ายๆคือโกเคสึเนี่ยตีแรงเหมือนด้วงตีเดี่ยวนะครับแต่ว่าโกเคสึเนี่ยมันตีเป็นกลุ่มนะครับแล้วคิดดูความแรงมันทวีคูณกว่าด้วงขนาดไหนด้วงเนี่ยเต็มที่ก็สามารถ kill ได้ตัวเดียวนะครับแต่โกเคสึเนี่ยสามารถหวังผล kill ได้ทั้งทีมนะครับก็เรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยโกเคสึมันเป็นต่อแน่นอนอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็เลยให้โกเคสึโหดกว่าแน่นอน confirm ยังไงก็โหดกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วสามารถปั้นได้ยาวๆเลยนะครับตัวอื่นๆเนี่ยเอาลงยาก มากๆนะครับแต่ถ้าถามว่าความคุ้มค่านะครับถ้าเกิดเรายังไม่มีโกเคสึเนี่ยสามารถเอาด้วงแทนได้ไหมได้เหมือนกันครับและสามารถข้ามไปเอาเกโลเกโลหรือซอมบี้แมนก็ได้นะครับถ้ายังไม่มีซอมบี้แมนหรือเกโลเกโลสักตัวเลยนะผมจะไม่แนะนำให้เอาโกเคสึนะครับให้หาตัว heal หรือตัวที่มี core หลักก่อนนะครับอย่างเช่นเกโลเกโลหรือซอมบี้แมนเนี่ย ต้องมีสองตัวเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับถึงจะมาเอาโกเคสึได้นะครับถ้าไม่มีสองตัวนี้นะผมไม่แนะนำให้เอาโกเคสึนะครับให้เอาด้วงไปเลยนะครับด้วงเนี่ยก็สามารถปั้นได้ยาวๆเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่มีโจมตีหมู่เนี่ยแต่มันก็สามารถช่วยสะท้อน damage ช่วยอะไรได้เยอะแยะมากมายนะประโยชน์ของมันนะครับและยิ่งถ้ายืนคู่กันนะกับโกเคสึนะครับไม่ต้องพูดถึงครับโอ้โหล้มละลายครับแทบไม่ต้องมีตัว damage เลยนะฮะ <laughs> อ่าเนี่ยเดี๋ยวผมจัดทีมให้ดูเลยนะครับพลังห่างกันล้านหนึ่งอ่ะประมาณเก้าแสนล้านหนึ่งนะครับแล้วทีมผมเนี่ยมีตัว damage หลักคือคิงแค่ตัวเดียวนะแล้วเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะฮะเนี่ยครับพลังของผมเนี่ยอยู่แค่ประมาณสามล้านแปดนะครับที่เพิ่งใส่โกเคสึมาเลยยังปั้นไม่ได้ครบเครื่องอะไรมากมายเลยนะครับแต่อีกฝั่งนึงเนี่ยที่มาท้าชิงผมนะครับพลังอยู่ที่สี่ล้านเจ็ดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะพลังห่างกันประมาณเก้าแสนกว่าๆนะครับว่าผมจะแพ้หรือเปล่าเนี่ยผมโดนเปิดรัวๆเลยนะฝั่งผมเนี่ยแทบจะแทงทั้งหมดเลยนะ <laughs> มีคิงความไวตัวเดียวแล้วก็คิงความไวก็ไม่ถึงด้วยนะครับดู มาถึงซิลเวอร์แฟงตายก่อนเลยนะครับดูคิงเพิ่งจะได้เปิดอ่ะฝั่งเขาตีจนครบทีมอยู่แล้วคิงเพิ่งจะได้เปิดนะครับ ดูนะครับ นี่แล้วความไวซอมบี้แมนผมเนี่ยไวกว่าโกเคสึอีกนะจริงๆต้องให้โกเคสึเปิดก่อนนะครับเพื่อที่โกเคสึเนี่ยจะได้ ulti นะครับเนี่ยไม่งั้นเมื่อกี้นะอาจจะเหมาบททีมได้เลยนะครับเนี่ยดูผมยื้อให้เลยนะครับขนาดโกเคสึผมเนี่ยไม่ได้ใช้ ulti อะไรเลยนะครับนี่แล้วดูฝั่งเขานะ ใช้ ulti ใส่ทีมผมนะโอ้โหดู ดูนะครับแต่ว่าด้วงฝั่งผมเนี่ยก็สะท้อนค่อนข้างแรงนะอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้ด้วงเลยนะเพราะว่าอันนี้โกเคสึผมยังไม่ได้ออกลงอะไรเลยนะ <laughs> แค่ยืนเฉยๆนะครับยืนเฉยๆให้ฝั่งตรงข้ามตีนะครับ ด้วงผมทำงานหนักอยู่คนเดียวเลยนะอ่ะรอบนี้นะครับเนี่ยดู เนี่ยถ้าผมตีจริงๆนะ damage ก็อยู่แค่ประมาณสักล้านกว่าๆเกือบเกือบสองล้านตอนนี้นะครับเพราะยังไม่ได้ปั้นอะไรเลยนะเห็นไหม พลังอยู่ที่สามล้านแปดเนาะอีกฝั่งหนึ่งพลังอยู่ที่สี่ล้านเจ็ดนะครับห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับก็ยังชนะได้สบายๆนะครับเนี่ยความโหดมันอยู่ประมาณนี้เลยนะฮะอ่าก็ผมตอบให้แล้วนะครับก็สรุปนะครับตามความจำเป็นนะครับถ้ายังไม่มีซอมบี้แมนหรือเกโลเกโลตัวใดตัวหนึ่งนะครับให้เลือกเอาสองตัวนี้ก่อนแต่ถ้ามีแล้วซอมบี้แมนหรือว่าเกโลเกโลหรือว่าจะรอเกโลเกโลเนี่ยก็แนะนำครับให้มีโกเคสึเข้าไปอีกสักตัวหนึ่งนะครับช่วยกันฮิวนะหูระเบิดภูเขาเผากระท่อมแน่นอนครับเรียกได้ว่าตีกันไม่ตายนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย ใครมีข้อสงสัยอยากให้ทำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ